สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับครูนิภาพรใจประทุมอีกครั้งนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของแผนผังแผนที่และภาพถ่ายของชุมชน ก่อนอื่นนะคะครูขอติดตามงานกันก่อนนะคะ เพราะว่ายังมีนักเรียนหลายๆคนนะคะ ยังส่งงานครูไม่ครบ รีบๆทำงานส่งนะคะ เพราะว่าใกล้จะสอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะสอบในเดือนตุลาคมนี้แล้วนะคะ เรายังเหลือเวลาพบกันอีกประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ แล้วเราก็จะสอบกันแล้ว ยังไงนักเรียนต้องรีบทำงานส่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การเรียนรู้จะมีในเรื่องอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของการใช้แผนที่แผนผัง และภาพถ่ายในการหาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะ ก็จะมีข้อมูลทางภูมิศาสตร์ค่ะ การใช้แผนที่ในการหาข้อมูลภูมิศาสตร์ในชุมชน การใช้แผนผังในการหาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ในชุมชน และการใช้รูปถ่ายทางอากาศในการหาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ของชุมชนค่ะ ซึ่งข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะคะ นั้นหมายถึงข้อเท็จจริงและรายละเอียดของสิ่งต่างๆ ที่มีปรากฏอยู่บนพื้นโลก ซึ่งอธิบายได้ด้วยตำแหน่งที่ตั้งระยะทางทิศ และรายละเอียดอื่นๆ เช่น จากรูปถ่ายมีภูเขาตั้งอยู่ไกลจากทะเลหรือใกล้ทะเล โรงแรมตั้งอยู่ใกล้ชายหาด หรืออาคารบ้านเรือนตั้งกระจายตามพื้นที่ราบเป็นต้นค่ะ ซึ่งเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะ ก็จะมีด้วยกัน 3 อย่างคือ แผนที่ค่ะ แผนผัง และภาพถ่าย ก่อนอื่นนะคะ ครูมีคลิปวิดีโอเรื่องแผนที่แผนผังและภาพถ่ายให้นักเรียนได้ชมค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันก่อนนะคะ
เรื่อง แผนที่ แผนผัง ภาพถ่าย น้องๆ เคยสังเกตหรือเปล่าครับว่า ภายในบริเวณชุมชนของน้องๆ มีโรงเรียนและสถานที่สำคัญต่างๆ ตั้งอยู่ตำแหน่งใด ในบทเรียนนี้เรามาเรียนรู้ให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับตำแหน่ง ระยะ และทิศทางของสถานที่ในชุมชนไปพร้อมๆ กับพี่สุดเขตกันเลยครับ แผนที่คือการแสดงส่วนต่างๆบนพื้นผิวโลก ทั้งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยแสดงบนวัสดุแบนราบ เช่น กระดาษ โดยมีการย่อส่วนให้มีขนาดเล็กลง มีสัญลักษณ์แทนของจริง ซึ่งแผนที่ทำให้สามารถรู้ว่าสถานที่สำคัญต่างๆ ตั้งอยู่ตำแหน่งใด และสามารถนำทางเราไปยังสถานที่ต่างๆนั้นได้ ส่วนองค์ประกอบของแผนที่จะประกอบไปด้วย ชื่อของแผนที่ มาตราส่วน สัญลักษณ์ต่างๆ และทิศนะครับ สัญลักษณ์บนแผนที่เป็นเครื่องหมายที่แสดงสิ่งต่างๆ เช่น 1. สัญลักษณ์ต้นไม้ 2. สัญลักษณ์แม่น้ำ 3. สัญลักษณ์ถนน แผนผังคือการย่อส่วนสิ่งต่างๆบนพื้นที่ลงบนกระดาษหรือวัสดุอื่น เพื่อให้ทราบที่ตั้งของสิ่งเหล่านั้น เช่น แผนผังชุมชน แผนผังชุมชน ในภาพคือ ตัวอย่างแผนผังชุมชน จะแสดงตำแหน่งและสถานที่ต่างๆ เช่น 1. โรงเรียน 2. ถนน 3. บึงน้ำ 4. สถานีตำรวจ 5. ที่ว่าการอำเภอ เป็นต้น แล้วน้องๆจะรู้ได้อย่างไรว่าสถานที่ต่างๆอยู่ในทิศทางใดบ้าง เราดูได้จากเข็มทิศที่มีสี่ด้านคือ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกนั่นเอง เรามาดูความสัมพันธ์ของสถานที่ต่างๆในชุมชนกันครับ เช่น ตลาดตั้งอยู่ทางทิศเหนือของสวนสาธารณะ วัดตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของสนามกีฬา น้องๆตอบได้ไหมครับ ว่าสถานที่ใดอยู่ไกลจากโรงพยาบาลมากที่สุด ตอบได้ไหมเอ่ย ที่อยู่อาศัยนั่นเองครับ เรามาดูภาพถ่ายกันครับ ภาพถ่ายคือ ภาพที่บันทึกด้วยกล้องถ่ายรูปให้เห็นลักษณะของสถานที่ต่างๆในภาพเช่น ภาพถ่ายชุมชนแสดงถึงที่ตั้งริมฝั่งแม่น้ำเป็นชุมชนหนาแน่นและมีตลาดภายในชุมชน เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆ เมื่อน้องๆได้ศึกษาเรียนรู้แผนที่แผนผังและภาพถ่าย น้องๆสามารถบอกที่ตั้งของสถานที่สำคัญในชุมชนได้หรือไม่จบบทเรียนแล้วน้องๆลองสังเกตดูนะครับว่าชุมชนของน้องๆมีสถานที่สำคัญอะไรและบ้านของน้องๆอยู่ใกล้กับสถานที่ใดบ้างเพื่อที่จะได้เข้าใจสภาพพื้นที่มากขึ้นสำหรับบทเรียนนี้พี่สุดเขตขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ เราได้เรียนรู้และทราบเกี่ยวกับความหมายของ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์กันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนที่แผนผังหรือว่าภาพถ่าย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความแตกต่างนะคะ ของการใช้แผนที่แผนผังและภาพถ่ายในการหาข้อมูลทางภูมิศาสตร์กันบ้างค่ะ ซึ่งแต่ละอย่างนั้นก็จะมีความแตกต่างกันในการศึกษาค้นคว้าในข้อมูลของภูมิศาสตร์นะคะ ซึ่งหนึ่งเลยนะคะในเรื่องของแผนที่นะคะจะมีด้วยกันหลายประเภทค่ะ เพื่อให้เราได้ศึกษาข้อมูลที่ถูกต้องตรงตามที่เราต้องการนะคะ ซึ่งแผนที่นั้นจะประกอบไปด้วย 4 อย่างด้วยกันคือ แผนที่ที่ระบุภูมิประเทศค่ะ ซึ่งก็แสดงข้อมูลพื้นฐานทั่วไปเกี่ยวกับภูมิประเทศนั่นเอง 2 จะเป็นแผนที่เฉพาะเรื่องค่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่น แผนที่ที่เป็นเรื่องของธรณีนะคะ ก็จะให้ข้อมูลในเรื่องของหินอย่างเดียวเลยค่ะ 3นะคะก็จะเป็นแผนที่เรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งก็จะแสดงเกี่ยวกับข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเล หรือพื้นที่ที่เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเท่านั้นค่ะ สำหรับข้อที่4นะคะก็จะเป็นแผนที่ที่แสดงข้อมูลที่แบ่งเขตการปกครองค่ะ หรือแสดงที่ตั้งของเมืองต่างๆ ในแต่ละภาคของประเทศนั่นเองค่ะ สำหรับแผนที่นี้นะคะ เป็นแผนที่ของโรงเรียนชุมชนวัดบางขันของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะแสดงให้เห็นในตัวแผนที่นะคะว่าสิ่งต่างๆที่เราพบอยู่ด้านรอบๆของโรงเรียนชุมชนวัดบางขันนั้นมีสถานที่สำคัญอยู่ตำแหน่งใดกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทิศใต้นะคะ ก็จะติดกับวัดบางขันนั่นเอง ส่วนทางทิศตะวันตกนะคะ ก็จะติดกับตลาดบางขัน แล้วก็ธนาคารต่างๆ รวมไปถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะคะ ส่วนด้านตะวันออกนั้นก็จะเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยานั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถมองเห็นจากแผนที่นี้นะคะ ก็จะทำให้เรามองภาพออกว่าเราจะต้องเดินทางไปตำแหน่งใดหากเราจะต้อง เดินทางไปในที่ต่างๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของการใช้แผนผังในการหาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ของชุมชนกันบ้างนะคะ ซึ่งแผนผังนะคะ จะประกอบไปด้วยการหาตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งต่างๆนะคะ และก็ระยะทางของระหว่างสิ่งต่างๆนั้นนะคะ รวมไปถึงการหาทิศทางของสิ่งต่างๆนั้นด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของแผนผังของชุมชนค่ะ สมมุติว่าเรามีชุมชนอยู่ชุมชนหนึ่งก็จะมีด้านทิศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทิศตะวันออก ทิศเหนือ ทิศใต้ จะแสดงให้เห็นว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในแผนผังของชุมชนนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง โดยที่เราก็จะมีเส้นถนนนะคะ เป็นเส้นที่เราจะบอกว่าการเดินทางจะต้องเดินทางอย่างไร ก็จะสะดวกในการที่เราจะมองเห็นภาพว่าการเดินทางนั้นถ้าเราจะไปในสถานที่ต่างๆ เราจะต้องเดินทางไปทางใดบ้าง ไปทิศใดบ้าง แบบนี้นะคะ สำหรับการใช้รูปถ่ายทางอากาศในการหาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ในชุมชนนะคะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการหาตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งต่างๆค่ะ ที่เราจะมองออกว่าในแต่ละจุดในแต่ละสถานที่นั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำ เป็นทะเล เป็นภูเขา เราสามารถมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจน เนื่องจากว่าเป็นภาพถ่ายนะคะ ซึ่งจะถ่ายจากทางมุมสูง ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียม หรือภาพถ่ายจากที่เราถ่ายจากที่สูงนะคะ ก็จะบอกให้เห็นว่า สถานที่ต่างๆในภาพนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างอย่างชัดเจนค่ะ สำหรับภาพถ่ายจากดาวเทียมนะคะ จะเป็นภาพถ่ายที่ค่อนข้างที่จะให้เราเห็นในมุมกว้างเลยค่ะ ก็คือการหาตำแหน่งในที่ตั้งของสิ่งต่างๆ เช่น เกาะที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำค่ะ การหาระยะทางของสิ่งต่างๆนะคะ การหาทิศของสิ่งต่างๆ แล้วก็การระบุว่าสิ่งต่างๆนั้นมีอะไรอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันบ้างนะคะ แต่ว่าจะอยู่ในมุมที่ค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่าภาพถ่ายจากดาวเทียมนั้นจะอยู่ไกลจากโลกนักนะคะ แต่ว่าเราก็จะเห็นในภาพกว้างๆของเมืองของจังหวัดหรือของประเทศของเรา
ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในกิจกรรมเรื่องของการค้นหาข้อมูลทางภูมิศาสตร์กันนะคะ ครูจะมีเกมให้พวกเราได้เรียนรู้กันค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ในส่วนของข้อ 1 ค่ะ ค่ะ เครื่องมือที่นักเรียนเห็นอยู่นี้เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ชนิดใดคะ มีคำตอบด้วยกัน4ตัวเลือกนะคะ มองจากภาพแล้วรู้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นแผนที่นั่นเอง สำหรับข้อที่2นะคะ จากภาพที่เราเห็นเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ชนิดใดคะ ลักษณะคล้ายๆอะไรเอ่ย มีสถานที่ต่างๆอยู่ในภาพ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพของแผนผังนั่นเองค่ะ เรามาดูในข้อที่3กันนะคะ เรามีภาพอีกภาพนี้นะคะ จะเป็นภาพเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ชนิดใดคะ คุ้นๆไหมคะ เราเห็นแต่หลังคาซึ่งมองเห็นแต่ไกลๆนะคะ แต่เห็นถนนเห็นเส้นทางเห็นไหมคะ เป็นภาพของอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพจากภาพดาวเทียมนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูในข้อที่4กันนะคะ คำถามถามว่า หากต้องการทราบว่าจังหวัดอยุธยาอยู่ห่างจากโรงเรียนชุมชนวัดบางขันเท่าไหร่ เราจะต้องดูจากเครื่องมือใดคะ เราจะต้องใช้เครื่องมืออะไรในการที่เรามองเห็นเส้นทางคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องดูในเรื่องของแผนที่นั่นเองค่ะ เราจะต้องเลือกใช้แผนที่ในการมองเห็นเส้นทางนะคะ ว่าอยุธยาห่างจากโรงเรียนชุมชนวัดบางขันเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูในหัวข้อสุดท้ายกันค่ะ หากเราต้องการทราบว่าโรงเรียนชุมชนวัดบางขันของเรานั้นนะคะ มีอาคารเรียนตั้งอยู่ทิศใดบ้าง เราจะต้องใช้เครื่องมือใดในการศึกษาค้นคว้าข้อมูลทางภูมิศาสตร์นี้คะ หากเราต้องการดูว่าเรามีอาคารกี่อาคาร ตั้งอยู่ทิศใดบ้างของโรงเรียน เราจะต้องใช้แผนผังนั่นเองค่ะ เราจะต้องดูจากแผนผังของโรงเรียนนั่นเองค่ะ เราก็จะทราบค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กิจกรรมเกมในวันนี้ นักเรียนตอบได้ทุกข้อเลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วนักเรียนทุกคนเก่งมากเลยค่ะ สำหรับท้ายนี้นะคะ ครูก็จะสรุปความรู้เกี่ยวกับวันนี้ที่เราได้เรียนกันไปนะคะ ซึ่งก็คือภายในชุมชนแต่ละแห่งนั้นนะคะ จะประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆ มากมาย ซึ่งอยู่ร่วมกันและมีความสัมพันธ์ระหว่างกัน โดยทั่วไปแต่ละชุมชนจะมีอาณาบริเวณกว้างขวางแตกต่างกันไป ดังนั้น การค้นคว้าข้อมูลต่างๆ ในพื้นที่ของชุมชน ให้ได้ครบถ้วนแม่นยำจำเป็นต้องอาศัยเครื่องมือประเภทต่างๆ ในการศึกษาค้นคว้านั่นเองค่ะ สำหรับท้ายนี้นะคะครูมีแบบฝึกหัดเรื่องข้อมูลทางภูมิศาสตร์ให้นักเรียนได้ทำนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ ดูแผนที่ที่ครูกำหนดให้นะคะ ซึ่งเป็นแผนที่ของโรงเรียนชุมชนวัดบางขันของเรานั่นเองค่ะ โดยให้ดูรายละเอียดต่างๆ ของแผนที่นี้นะคะ ว่าในทิศต่างๆ ของโรงเรียนนั้นประกอบด้วยสถานที่สำคัญอะไรกันบ้างค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดตอนท้ายนะคะ ซึ่งมีด้วยกัน 5 ข้อค่ะ ทำลงในสมุดนะคะ และถ่ายรูปส่งให้ครูในไลน์อัลบั้มนะคะ ครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอจบการเรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลทางภูมิศาสตร์ แผนที่แผนผังและภาพถ่ายในการหาข้อมูลในทางภูมิศาสตร์นะคะ ของชุมชน ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ